สั่งได้นะคะ
อ้าว ยังไม่ขึ้นเลยสักครู่นะครับพอดีลูกค้าเข้า เจอละ
สั่งได้นะคะ เอาชาเขียวแก้วนึงค่ะ แก้วเล็กแก้วใหญ่ดีจ๊ะ
แก้วเล็กแก้วใหญ่ดีครับแก้วใหญ่ครับ ชาเขียวใหญ่ เสร็จแล้วใช่ไหม ครับครับ สักครู่ครับ ขอบคุณครับ เอ๊ะ อันนี้กดหรือยังกดแล้วใช่ไหม สักครู่นะครับ ชาเขียวใหญ่ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอดูหน่อยอันนี้คนเข้ามายัง มีเหรอแล้วทำไมของพี่ไม่มีอ่ะพี่ต้องกดอะไรปะ อ๋อสวัสดีครับทุกคน วันนี้ จริงๆอ่ะอยากจะสอนเรื่องการตีฟองนมเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ที่หน้าร้านที่นี่เมื่อเช้าผมขายของอยู่ที่นี่ จะคุยกันเรื่องถึงตีฟองนมว่า ตียังไงให้ฟองนมอ่ะที่อยู่หน้าบนคาปูเนี่ยมันอยู่ได้นานซึ่ง น้องๆเขาก็ล่าสุดเขาก็ตีมาก็มองเห็นว่าเขาก็อยู่ได้นานและอีกอย่างหนึ่ง ผมเองอ่ะตอนนี้ผมก็เก่งสู้เขาไม่ได้ห่างหายจากเวทีนี้ไปนานเพิ่งจะมาอยู่ได้ไม่กี่วันเนี่ยหลังจากที่ว่า มีน้องอยู่ท่านหนึ่งเขาได้ลาไปดูแลแม่เขาก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ก็ทำให้พนักงานที่นี่ก็ขาดอยู่นะครับ ก็เลยก็ต้องมาลุยเองและอีกอย่างหนึ่งก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยเรียนรู้แล้วก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราเคยทำไว้อะแล้วก็ หลงลืมไปบ้างอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวขออนุญาตหยิบไอ้นี่พี่ที วันนี้เราจะมาทำคาปูเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวเราจะมาสอนการตีฟองนมกันอีกทีหนึ่งแล้วก็การใช้นมด้วย ว่าแต่ละท่านอ่ะบางทีอ่ะ ก็ยังเข้าใจผิดอยู่นะว่า ใช้นมยี่ห้อไหนก็ได้ขอให้เป็นนมสดขอให้เป็นนมสดแต่จริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้นะเพราะ บางยี่ห้อมันก็ตีไม่ขึ้นจริงๆนะอันเนี้ยเพราะว่าไขมันของเขาค่อนข้างน้อยต้องนมที่มันมีคุณภาพหน่อยถึงจะ ตีฟองนมได้ดี โดยที่ว่าไม่ต้องไปซื้อนมสำหรับตีฟองนมโดยเฉพาะให้มันยุ่งยาก ผมจะเน้นอะไรที่ว่ามันหาง่ายที่สุดใกล้บ้านเราอย่างเซเว่นใกล้บ้านเราอะไรเงี้ยก็มีขายเงี้ยครับก็จะเน้นพวกนั้นมากกว่าสะดวกไม่ต้องมาเก็บสต็อกกัน นะครับ อ่ะ ขอเชิญเลยครับขอเชิญน้องมาสาธิต คาปู พอดีช่วงนี้ยุ่งนิดนึง หน้าเรายุ่งนิดนึงแต่ก็จะพยายาม เก็บงานอยู่ตอนนี้
เอาเลยนะคะ
เอาเลยครับ อันนี้คาปูแก้ว
คาปูแก้ว16 ออนซ์ค่ะ
16 ออน
ค่ะ
นมกี่ช้อน
นมข้ น3ช้อนชาค่ะ 1 2
3 ช้อน 3ช้อนอย่าลืมนะครับของเรามีสเกลไว้เรียบร้อยแล้วดูได้ สเกลจะมีติดอยู่ที่แก้วเรียบร้อยครับดูได้ สูตรจะค่อนข้างเป๊ะเป๊ะมากขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้
น้ำตาลอ้อย2ช้อนชาค่ะ
ตาลอ้อย2ช้อน
2แล้วก็บดกาแฟนะคะใหม่ๆนะคะ
อย่าลืมนะครับบดกาแฟใหม่ๆกาแฟมันจะหอม เห็นไหม ผมลากยาวขนาดนี้หอมมากครับกาแฟหอมมากครับช่วงนี้ ได้เกิดการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากที่เราได้คุยกับโรงคั่ว
ประมาณ3ช้อนนะคะ
3ช้อนนะครับตอนช้อน3ช้อนดำ คนที่เข้ามาดูใหม่อ่ะอาจจะสงสัยว่าช้อนนี้ช้อนอะไรก็คือช้อนของเราที่สั่งทำขึ้นมาเองนะครับ เมื่อก่อนช้อนเนี่ย 2,000 3,000 ก็ไม่มีขายให้ก็เลยต้องทำขึ้นมาเอง
ปริมาณน้ำนะคะ150 ml ค่ะ
150
นมสดผสมแล้วนะคะ ครีมเทียม1ช้อนชานะคะ นมสดนับ1ถึง3ค่ะ1 2 3อันนี้ปั่นฟองลงไปเลยไหมคะ
เดี๋ยวปั่นที่หลังก็ได้ ต่อไป เป็นแก้ว22 ออน
ค่ะ
คาปู22 ออนนะครับอย่าลืม
คาปูแก้ว22 ออนซ์นะคะ นมข้น5ช้อนชาค่ะ
นมข้น5 ช้อน
1 2 3 4 5น้ำตาลอ้อยนะคะ3ช้อนชาค่ะ 2 3 22 ออนจะใช้กาแฟ2ช็อตนะคะ
ยังไงเราก็เรียนรู้กันเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้ายิ่งลูกค้าใหม่นะ ผมเองเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยล่าสุดเนี่ยเจอปัญหาเกี่ยวกับการบดกาแฟ
เหมือนเดิมนะคะ3ช้อนสีดำ
ยิ่งเรียนรู้น้อยความผิดพลาดมันก็จะเยอะ ถ้าเรียนรู้เยอะความผิดพลาดมันก็จะน้อยฝากไปด้วยครับ อย่าไปหยุดการเรียนรู้กัน อันนี้เราจะใช้2ช็อต2ช็อต double shot 2หนเพราะนั้น เราไม่ได้ดูปริมาณน้ำถูกต้องไหม
ดูปริมาณน้ำแต่ว่าไม่ได้ดูเวลาค่ะ
อ๋อไม่ได้ดูเวลาดูปริมาณน้ำ
ใช่ ช็อตแรกนะคะ150 ml ค่ะ ดัชนีนะคะ ช็อตที่2นะคะให้ไปถึง200 ml ค่ะ
200 ml
ครีมเทียมนะคะ1ช้อนชาเหมือนเดิมค่ะ นมสด1 2 3 4 5
อย่าลืมเดนน้ำ อ่ะ รู้สึกว่าพี่จะสั่งของมาใช่ของพี่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
เหรอ เดี๋ยวตีฟองนมเดี๋ยวก่อนเทนี่เดี๋ยวขอพูดก่อนนะ การเทนมอ่ะต้องเทในลักษณะที่อย่าให้มันมากเกินการเทนมที่เราจะตีฟองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ใช้เหยือกใหญ่ ใช่ป่ะเพราะมันจะมีสองอย่างเหยือก เราจะมีอยู่สองอย่างนะการตีฟองนมเราจะมีอยู่สองอย่างคือเหยือกเล็ก พูดไม่ชัดละเหยือกเล็กเหยือกเล็กเนี่ยสำหรับตีฟองนมร้อน แล้วก็จะมีเหยือกใหญ่
อันนี้
เรามาเทียบกัน
เหยือกเล็ก นี้เหยือกใหญ่
เดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดนะครับ เห็นไหม เหยือกเล็กเหยือกใหญ่เหยือกเล็กอันนี้สำหรับ
ตีฟองนมร้อน
steam นม steam นมร้อนอันนี้สำหรับ เย็นตีฟองนมเย็น โอ้ภาษาไทย อ่ะเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนมที่จะใส่อ่ะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะใส่ประมาณ นี้ก็พอเพราะว่าการบังคับนมอ่ะถ้าหากว่ามันฟูเยอะเกินปุ๊บเนี่ยถ้าเราใส่เยอะนะถ้าเราใส่นมเยอะปริมาณที่เยอะ เวลาเราปั่นฟองมันขึ้นมาเนี่ยมันจะล้นพอล้นปุ๊บอ่ะเราไม่สามารถที่จะบังคับนมอ่ะ ให้มันเบาเบากว่านี้ได้แต่ถ้าหากว่าเราเป็นอย่างนั้นอ่ะคือว่านมมันยังหนักอยู่อ่ะมันสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะมันยุบ อ่ะมันจะยุบตัวได้ง่ายกว่ามันจะคงสภาพได้ พูดง่ายมันจะเสื่อมการทรงตัวได้ไวอะครับแต่ถ้าหากเราตีฟองนมจนฟองนมมาเบา การที่ฟองนมมันเบาเราสังเกตได้ว่ามันจะเริ่มข้น มันจะเริ่มข้นมันจะเริ่มจับตัวเป็นก้อน นั่นแหละครับหมายถึงว่ากำลังพอดีแล้วจังหวะนั้นเราก็รีบเทใส่แก้วเลย นะฮะมันก็จะอยู่ได้นานขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็จะประหยัดนมเราด้วยนมเราก็จะใช้น้อยลง เดี๋ยวให้น้องเขาสาธิตอีกทีเพราะตอนนี้น้องเขาเก่งกว่าแหละ
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกเรื่องยี่ห้อนมก็เหมือนกันนะ เนี่ยผมใช้อันเนี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไปใช้ยี่ห้ออื่นอ่ะบอกเลยนะว่ามันไม่ได้นะมันไม่ผ่าน มันจะมีอยู่สองสีสีฟ้าสีฟ้าอ่อนกับสีฟ้าเข้มเราใช้สีฟ้าเข้มนะ แล้วก็ ตอนก่อนจะตีฟองนมน่ะนมจะต้องเย็นยิ่งเย็นจัดยิ่งดีแล้วก็ ตัวเหยือกก็เหมือนกันตัวเหยือกอ่ะเราก็ต้องแช่ให้มันเย็นไว้ ยิ่งเย็นก็ยิ่งดีการตีฟองนมจะง่ายขึ้น อย่างบางท่านน่ะก็ใช้เหมือนพี่โรจน์แล้วใช้นมเมจิเหมือนกันแล้วแล้วก็ใช้แก้วใช้เหยือกเหมือนกันแต่ความเย็นมันไม่พอพอความเย็นไม่พอ มันก็ตีขึ้นยากแล้วก็ตีขึ้นแป๊บหนึ่งก็ยุบตัวลงอันนี้ฝากไว้ด้วยรายละเอียดครับอ่ะขอเชิญ มีอะไรให้ถาม อ่ะฮะ ก่อนที่จะตีอ่ะถ้าหากว่าเหยือกอ่ะมันที่เราปั่นไว้ของเก่ามีอยู่แล้วตีหน้าให้แตกก่อนนะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นที่ใส่ใหม่ๆเลยนะคะ ก็คือจะจุ่มลงไปเลย
ตีหน้าให้แตกก่อนแล้วค่อยจุกลงไปที่ก้นหาตัวนมมัน ของทะลุจอ <laughs> แต่จริงกาแฟเราตอนนี้หอมมากยอดกาแฟตอนนี้ไปไกลแล้วครับตอนนี้ขายดีกันทุกร้านเลย ถ้าใคร ยังมีปัญหาอยู่เกี่ยวกับเรื่องความหอมเดี๋ยวค่อยพูดต่อ สังเกตดูอันนี้ฟองจะเบา อันนี้จะอยู่ได้นาน ถ้าหากว่า อันนี้ถ้าหากว่าเราตีฟองอ่ะไม่ดีหรือว่าเราจัดการก้อนนมอ่ะที่มีอยู่ในเหยือกอ่ะ ไม่จัดการมันก่อนมันก็จะเป็นก้อนก้อนออกมามันก็จะเลอะปาก อะไรปากฝา
ปากฝา
ปากฝา โอ้ภาษาไทยยากจริงๆนะครับ อยากจะให้สังเกตตัวเองถ้าเราไปเลอะเทอะปากฝาความน่ากินก็ไม่มีและอีกอย่างหนึ่งก็เปลืองกระดาษที่เราจะต้องมาซับเสียเวลาที่ต้องมาทำความสะอาดอีกนะครับ ฝากไว้ด้วยท่านที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ก็ปรับปรุงแก้ไขอย่างน้อยเราก็ลดต้นทุนการใช้กระดาษ ลงไปอีก และมีอะไรอีกไหมเกี่ยวกับนม ถ้าหากฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆอันนี้เคยสอนไปแล้วก็คือว่าใช้น้ำแข็ง อ่ะถือที ถ้ามีปัญหาเรื่องความเย็นไม่พอ
ค่ะ ถ้าตีไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
ถ้ามีปัญหาเรื่องตีไม่ขึ้นก็คือความเย็นไม่พอนะ ของเราก็จะใส่น้ำแข็ง เราก็จะใส่น้ำแข็งช่วยไปนิดนึง เนี่ยน้ำแข็งประมาณนี้ครับแล้วเราก็ตีฟองนมมันก็จะช่วยให้ความเย็นมันกลับคืนมามันก็คือการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่าลืมเวลาเราแช่น้ำแข็งเราแช่ไปครึ่งแก้วเลยนะอย่างน้อยละครึ่งหนึ่ง ครึ่งแก้วแก้วตีฟองนมเนี่ยครึ่งหนึ่งเวลาเราแช่ นะครับ เวลาแช่เราก็กระแทกกดลงไปอย่างนี้เลยกดลงไปปุ๊บไม่ต้องไปอะไรมันยุ่งยากมือเดียวก็ทำได้ จบ มีอะไรแม่ฟองนม ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ถามมาแล้วกันเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้แล้วไม่ใช่ผมแล้วตอนนี้ ลองดูฮะลองดูเนี่ยมันจะอยู่ได้นานนานนานกว่าเก่า และนมก็จะเนียน โอเคเดี๋ยวขอชิม ไม่ได้ชิมนานแล้วพักนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ว่าจะแจกอ่ะเมื่อเช้านี้คุยกับน้อง ว่า แจกหน้าเฟซตัวเองอ่ะ กลัวเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าเอา สงสัยต้องกลับมาที่หน้าเพจอย่างเก่าแหละเดี๋ยวน่าจะประมาณวันศุกร์ช่วงเช้า ผมก็จะยิงคำถามมาและแต่ละคนก็กรอกมาว่าเลขอะไรเลขอะไรแล้วกันมี3รางวัลนะอย่าลืมนะกลับมาหน้าเพจ กับหน้าเพจคนกาแฟอย่างเก่าเพราะว่าหน้าเฟซตัวเองอ่ะกลัวเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าเอา กลัวเพราะอันนั้นเพื่อนก็เยอะอยู่เหมือนกัน อร่อยหอมกลมกล่อม กำลังดี เห็นไหมตีฟองนมเนี่ยดูเลยยังเนียนอยู่เลยอ่ะ อยู่ได้นานขึ้น เรียนศึกษาลอง อย่างสมมุติว่าเราเทนมอ่ะจังหวะที่เราเทเยอะเกินอ่ะเราเทกลับได้ นะเราเทกลับคืนไปที่ขวดได้ใช่ป่ะ ถ้าอย่างกรณีเทเกินนะเทกลับ แล้วเราสามารถจะ control การตีฟองนมได้ ของเราก็จะมีคุณภาพมันก็จะดูดีแพ็กเกจเราก็จะดูดีนะอันนี้ฝากไว้สำคัญวันนี้เลยต้องมาทำคาปู เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามันมีกาแฟอีกเดี๋ยวผมจะ ไอ้นี่ให้อีกเรื่องหนึ่งอย่าลืมเตือนผมด้วยถ้าหากว่าทำกาแฟอีกเกี่ยวกับเรื่องวัตถุดิบที่เราใส่อ่ะสมมุติว่านม น้ำตาลเราใส่ในแก้วชงเรียบร้อยแล้ว แล้วบังเอิญอ่ะเราสกัดกาแฟเนี่ยผิดพลาดไม่ว่าจะอ่อนไปหรือว่าจะเข้มไป อันนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เสีย นมน้ำตาล ที่เราใส่ลงไปในนี้เราจะได้ใช้ได้จะได้ไม่เสียการแก้ไขเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามันมีกาแฟอีกเดี๋ยวผมจะบอกให้ นะโชคดีแหละมาอยู่หน้าร้านมันก็จะได้ความรู้ ก็ได้คิดได้คิดได้ดูได้ศึกษาเพิ่มเติมขึ้นมาหลังจากที่ห่างหายไปนานยังไงก็ขอขอบคุณมากอ๋ออย่าลืมตอบคำถาม ขอแว่น สวัสดีนะครับทุกคน ไม่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะอ่านกลัวพลาดสบายดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะไลฟ์เวลานี้ฝนตกทุกทีเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อวานก็เหมือนกันอดทนหน่อยครับฤดูเขาช่วงของเขาเราก็ต้องปล่อยเขาเราอะอยู่ในวัฏจักรของเขาอดทนแล้วก็ยอมรับ นะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็จบฝนเดี๋ยวก็หน้าหนาวก็มาละ กาแฟหอมทะลุจอครับขอบคุณมากครับ จริงๆกาแฟหอมมากจริงๆอย่าลืมนะบดใหม่ๆแล้วก็บดในลักษณะที่ว่ามันพอดีอ่ะพอดีอ่ะก็จะยิ่งหอมเข้าไปใหญ่ ถ้าหยาบเกินมันก็ไม่ค่อยหอมมันก็ไม่ค่อยเข้มแต่ถ้ามันพอดีของมันแล้วเนี่ยรับรองได้ครับเข้ม โอเควันนี้จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อใหม่อย่าลืมเตือนผมด้วยว่าเรายังมีเรื่องอีกที่จะต้องสอนอีกนะครับวันไงก็ขอขอบคุณมากวันนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ